เนื้อเน้นๆเลยนะคะ
ไก่ทอดก็เหมือนกัน
อันนี้มัสมั่นเนื้อใช่ไหมคะ
ไก่ค่ะไก่
ไก่เหรอคะ อันนี้แป้งอะไรคะเนี่ย
เรียกโรตีบัสลามาโรตีตุรกีฮะ
อ๋อโรตีตุรกีก็ต้องกินชากับกินกับชาตุรกีก็จะเป็นชาต้นตำรับนะคะ ร้าน โกปี้มุสลิมนะคะ นี่ค่ะคือการต้มนะคะวิธีการต้ม เป็นอะไรที่ธรรมชาติมากๆนะคะโดยวิธีที่ดั้งเดิมนะคะสูตรโบราณนะคะ นี่ก็เป็นไก่ยอดไก่ทอดนะคะสูตรหาดใหญ่นะคะมีทั้งปีกทั้งน่องทั้งอกนะคะ ไก่ทอดหาดใหญ่
กลับมาซื้อใหม่
ใช่มาทางใต้
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารมุสลิมนะคะ
ของแท้เลยเนี่ย ไก่ไก่
สะโพกไก่ค่ะนิ่ม
สะโพก
สะโพกมันจะนิ่มกว่าหน้าอก
ไก่ไก่ไก่
แต่อันนี้เขาถึงเครื่อง
ไก่ไก่ไก่เขียวหวานไก่
เนี่ยเขา เนี่ยดูด่ะเขากินแล้วก็มาซื้อกลับ
ร้อน
อร่อย
โอ้อันนี้แกงไตปลาไก่
ไก่ทอดหาดใหญ่ก็มีนะคะ
บอกอร่อย
หากินยากนะของแท้ของใต้นี่หากินยากเนี่ยตำรับเลยเจ้านี้แหละ
ไก่ทอดซื้อหรือยังอ่ะป้าไก่ทอดหรือยังอ่ะอร่อย
ค่ะ อันนี้จอกเนื้อปลาให้ดูเนี่ยเนื้อปลาเนื้อปลาเนื้อปลาเน้นๆเลย
เอา ไตปลาถุงหนึ่งนะคะแล้วก็มัสมั่นนะคะ
จ้ะได้ค่ะ คิดละ50นะสะโพกมันจะอร่อยกว่าส่วนอื่นนะคะ
เอาลองชิ้นเดียวเอาลองชิ้นเดียว
เพราะว่าเนื้อหน้าอก ลอง ก่อนลองก่อนใช่ใช่ใช่ลองก่อน
ค่ะลองก่อน เพราะว่าเด็กๆเขาทานไม่เป็น
อันนี้นะคะ
นี่ขอถุงหิ้วใบนึงจะไปแยกให้เขาหน่อย
เราบอกว่าจะจิ้มกับโรตีหรือจิ้มกับน้ำ
ให้พี่สาวเขากินอร่อยได้อร่อยก็มาซื้อ
ใช่ใช่ใช่แล้วเขามาซื้อซ้ำกันอ่ะ
มันไม่ค่อยมีไง
อืม
หากินยาก
ไม่แล้วมันข้นมากเลยมัสมั่นข้นๆแบบนี้หายาก
แล้วอีกอย่าง แล้วจริงๆแล้วคุณ จะบอกว่ามัสมั่นอ่ะมันมีหลายเจ้าเหมือนกันแต่ว่าแต่ละเจ้ามันก็ปรุงไม่เหมือนกันนะคะของหนูแต่
อืม แต่นี่เข้มข้นจริงๆเลยมัสมั่น
คือ ถึงเครื่อง ถึงเครื่องถึง
หาเจ้าอร่อยยากนะคะ
ใช่ แต่หนูชอบกินกับความเมาไว้ จิ้มขนมปังอ่ะ
นะ
ถึงวันที่10ค่ะ
ถึงวันที่10
ค่ะไก่ทอดนี่ขายตั้งแต่รุ่นพ่อนะ
10 วัน
วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์อ๋อยังได้มาอยู่ยังได้มาอยู่
ตรงกับวันรัฐธรรมนูญแล้วก็วันหยุดราชการอีกวันหนึ่งไหมวันจันทร์แต่ว่าเราหยุดแค่วันอาทิตย์วันที่10เราจะหาปลาให้นะคะ เนื้อปลา
อันนี้ใช้ปลาอะไรคะ
ปลาทูค่ะปลาทูย่างค่ะ พวกนี้นะคะถ้าเหลือนะคะถ้าเหลือพรุ่งนี้นะอุ่นใหม่จะเข้มกว่าเดิมนะคะรสชาติแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเสียเพราะว่าปั่นเครื่องเอง
คุณภาพนะคะคุณภาพ อ๋อค่ะ
ปั่นเครื่องแล้วก็สดสดสะอาดไม่เสียอยู่แล้วค่ะ
คือ เครื่องแกงนี้เราปรุงเองหมดเลยใช่ไหมคะ อ๋อคนทำ
คนปั่น เขาปั่นเองหมดเขามาซื้อ
ฝีมือเขาเรียกว่าต้นตำรับมาเอง
กะปิแต่ละเจ้าก็ไม่ใช่เหมือนกันพี่
คู่กัน เป็นบัสลาม่าเบรดชีสนะคะ ต้องทานคู่กับกาแฟตุรกีเท่านั้นนะคะชิ้นนี้ นี่ก็ 60 บาทกับชาตุรกีอีก 40 ก็เซตนี้ก็ 100 บาทนะคะ อิ่มอร่อยไปด้วยกันนะคะ
กินน้ำอะไร กินน้ำอะไร
อันนี้เป็นชาจากที่ไหนคะ เป็นชาจากที่ไหน อ๋อ แล้วเอาแป้งชิ้นหนึ่ง
เลย
วางไว้ก่อน โอ้ขาหมู ขาหมูปุดๆเลยนะคะ
ใส่กล่องใส่
ขมักเขม้นเลยนะคะผัดไทยทะเลสุกี้แห้งน้ำ นี่กุ้ยช่ายทอดร้านนี้น่ากินมาก เออ มีหลายไส้เลยอ่ะ มุมนู้นก็เป็นมุมส้มตำนะคะ คนยังรอคิวกันอยู่เลยนะคะ ท่าทางจะอร่อยนะคะร้านนี้ ตอนนี้ก็ได้ของกินแล้วเราก็ เลยมานั่งนะคะ เพื่อที่จะทานรอบเที่ยงกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตระเวนเดินไปถัดไปไม่ถึงนะคะยังไปไม่ทั่วเลย